สวัสดีค่ะ คลิปนี้จะเป็นคลิป Pick a Card ในหัวข้อคำทำนายตรุษจีนปีนี้คุณจะได้รับพรใดจากเจ้าที่ที่บ้านคุณนะคะตรุษจีนปีนี้คุณจะได้รับพรใดจากเจ้าที่ในบ้านคุณนะไพ่ใบนี้คือใบที่หนึ่ง <coughs> ใบที่สองและใบที่สามนะคะใบที่หนึ่งใบที่สองและใบที่สาม คุณเลือกไพ่ใบไหนนะคะเดี๋ยวเรามาดูคำทำนายกันใบที่หนึ่งใบที่สองใบที่สาม สำหรับคนที่เลือกไพ่ใบที่หนึ่งนะคุณจะได้รับพรจากเจ้าที่ที่บ้านคุณในเรื่องของความสำเร็จนะคะพรที่คุณขอนะความสำเร็จในชีวิตชีวิตมีการเริ่มต้นใหม่ๆมีสิ่งใหม่ๆเข้ามาในชีวิตคุณคุณจะได้รับพรนะคะได้รับความสุขจากเจ้าที่ของคุณถ้าคุณเคยติดขัดอะไรนะคะจะมีคนเข้ามาช่วยเหลือมีคนเข้ามาอุปถัมภ์ทำให้คุณมีชีวิตใหม่ที่ดีขึ้นกว่าเดิมนะรวมทั้งนะคะไพ่ใบนี้ยังบอกบอกยังบ่งบอกถึงในเรื่องของการจัดบ้านจัดที่อยู่อาศัยนะของอะไรที่ไม่ได้ใช้แล้วนะก็ให้ทิ้งไปนะคะจัดบ้านให้เป็นระเบียบตั้งแต่ประตูนะคะประตูเข้าบ้านนะคะจนถึงในตัวบ้านนะคะแล้วก็ทำให้บ้านมีเสียงแสงสว่างนะคะรับพลังจากแสงแดดในยามเช้านะค่ะหรือนะคะถ้าไม่สะดวกวันธรรมดาก็วันอาทิตย์คุณอาจจะเปิดเปิดม่านนะคะเปิดม่านเปิดประตูนะคะเพื่อรับพลังแสงสว่างเพื่อให้อากาศถ่ายเทได้ดีแล้วก็นะหน้าบ้านอย่าได้มีอะไรรกอย่าได้มีอะไรที่เป็นสิ่งกีดขวางของแตกของหักของที่ไม่ได้ใช้แล้วที่วางอยู่หรือกองอยู่หน้าบ้านคุณต้องเคลียร์ออกให้หมดนะเพื่อรับพลังโชคลาภนะคะรับพลังแห่งความโชคดีที่จะเข้ามาสู่บ้านคุณและเข้ามาสู่ตัวคุณนะคะอะไรที่เคยติดขัดคุณจะราบรื่นขึ้นนะชีวิตที่เคยหม่นหมองชีวิตที่เคยมีแต่มีแต่ความยากลำบากคุณก็จะมีคนเข้ามาอุปถัมภ์มีคนเข้ามาช่วยเหลือความสำเร็จของคุณนะที่คุณจะได้รับพรจากเจ้าที่หรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่บ้านคุณเนี่ยจะเป็นพรที่นะคะเป็นความสำเร็จที่ทุกคนจะร่วมยินดีไปกับคุณนะคะเพราะฉะนั้นหนึ่งเลยคือต้องจัดบ้านให้เป็นระเบียบนะคะหน้าบ้านอย่าให้มีอะไรรกของแตกของหักนะของไม่ใช้แล้วนะคะจะต้องไม่มีการกองไว้หน้าบ้านเพื่อเปิดรับพลังพรสิ่งดีๆนะคะจากพลังแห่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ท่านจะประทานพรเข้ามาในบ้านคุณสิ่งดีๆจะเข้ามาจากทางประตูหน้าบ้านนะคะเพราะฉะนั้นนะก็คือต้องเคลียร์บ้านให้ดีบางคนอาจจะมีการทำบ้านใหม่รีโนเวทบ้านใหม่นะคะซึ่งจะเป็นผลดีกับคุณนะคะในเรื่องความสำเร็จในเรื่องของคนอุปถัมภ์ค่ะในเรื่องของความราบรื่นคุณจะรู้สึกว่าเหมือนกับคุณมีชีวิตใหม่ทำอะไรก็รู้สึกว่าราบรื่นทำอะไรก็รู้สึกว่าสบายใจนะ คนที่เคยคิดไม่ดีกับคุณก็จะกลับมาเป็นมิตรกับคุณนะคะ อะไรที่เคยสู้อย่างโดดเดี่ยวก็จะมีคนเข้ามาอุปถัมภ์มีคนเข้ามาช่วยเหลือ จะมีคนเข้ามาแสดงความชื่นชมและแสดงความยินดีกับคุณมากมายเลยทีเดียวนะคะ นี่คือคนที่เลือกไพ่ใบแรกนะคะ สำหรับคนที่เลือกไพ่ใบที่สองนะคุณพรที่คุณจะได้รับจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์จากเจ้าที่ที่บ้านคุณคือในเรื่องของโชคลาภในเรื่องของการเงินที่จะมีเข้ามาค่ะครอบครัวจะอยู่เย็นเป็นสุข การเงินที่เคยติดขัดนะ ก็จะไหลลื่นจะราบลื่น จะมีเงินเข้ามีเงินเหลือเก็บมีเงินเหลือใช้นะ รวมทั้งในเรื่องของโชคลาภด้วย คุณก็มีโชคมีคุณจะมีโชคมีลาภเข้ามานะคะเอ่อแล้วก็โชคลาภนะคะ มาจากบ้านเลขที่คุณด้วยนะ และอีกอย่างหนึ่งนะคะ ถ้าเป็นการทำบุญเสริมดวงของคุณน่ะ ก็คือเขาเรียกว่าบริจาคเงินนะคะ ตามกำลังทรัพย์นะ ให้กับคนยากไร้หรือบริจาคเงินตามมูลนิธิต่างๆนะคะ ในช่วงเทศกาลตรุษจีน จะเป็นการหนุนนำในเรื่องของการเงิน ในเรื่องของโชคลาภ ในเรื่องของการค้าขาย ในเรื่องของธุรกิจของคุณ ทำให้เงินเข้านะคะ ทำให้คุณมีเงินเข้าตลอดทั้งปีไม่ขัดสนนะคะ นี่ก็คือสำหรับคนที่เลือกไพ่ใบที่สอง สำหรับคนที่เลือกไพ่ใบที่สามใบนี้นะคะ พรที่คุณจะได้รับจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือเจ้าที่ที่บ้านคุณนะค่ะ ก็คือในเรื่องของความรัก ในเรื่องของคนอุปถัมภ์นะเขาเรียกว่าทำอะไรก็ราบรื่น มีคนคอยช่วยเหลือ มีคนคอย support คุณตลอดเวลา ถ้าเป็นในเรื่องของความรักสำหรับคนที่โสดอยู่ คุณก็จะมีคนเข้ามา จะมีการเริ่มต้นครั้งใหม่ มีความรักครั้งใหม่ที่สดใสนะคะ เข้ามาหาคุณ และความรักครั้งนี้จะเป็นความรักที่ทำให้คุณมีความสุข อันนี้ก็คือเป็นคำทำนาย Pick a card นะคะ เจ้าที่ที่บ้านคุณสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณไหว้ขอในจุดเทศกาลตรุษจีนนี้เนี่ยท่านจะประทานพรสิ่งใดให้คุณนะคะ ถ้าชอบถ้าถูกใจนะคะ รับพรดีๆไว้นะคะ ก็ช่วยคอมเมนต์น้อมรับคำทำนายนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นค่าครูให้แม่หมอด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ